นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ชื่อเหรียญว่า นะครับ รุ่นอายุยืนนะอายุยืน นะครับ มาดูเหรียญแรกครับนะเป็นเหรียญเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เป็นแบบนี้ครับพี่นะ เหรียญทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เหรียญทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับ นะทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนะไม่ชุ่ยนะครับ ไม่ชุ่ย นะแล้วเหรียญสวยนะครับ เหรียญสวยนะ อันนี้คือเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพัฒน์นั่งเต็มองค์นะครับ นั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ เขียนคำว่าอายุยืนอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านขวาของเหรียญนี่นะครับนะตอกโค้ดแบบนี้นะครับ ด้านซ้าย นะครับตอกโค้ดเช่นกันนะครับนะตอกโค้ดกอไก่ นะครับนะตอกโค้ดเหมือนกอไก่นะครับ แล้วมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับนะด้านหลังเป็น นะเป็นยันครับนะผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ายันอะไร นะครับ แต่เขียนว่านะครับหลวงพ่อพัฒน์อายุ 99 ปีวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ นะครับ2563นะครับ แล้วก็มียันของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งเป็นยันรูปนี้นะครับนะใครรู้ว่ายันรูปนี้เป็นรูปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย นะครับ แล้วก็ตอกเลขโค้ด run number ชัดเจน นะครับนะตอกเลขโค้ด run number ชัดเจน นะครับ แบบนี้นะโอ้โหอันนี้คือเนื้อเงินไม่ลงยานะครับ เป็นรายการที่เขาแถมแจกยกลังมานั่นเองนะครับ รายการที่เขาแถมแจกยกลังมานะครับที่ท่านจะได้รับนะ ถ้าท่านจองหนึ่งลังนะครับ อันนี้ผมจองมาหนึ่งลังนะครับอ่ะแล้วมาดูเหรียญต่อไปครับ นะอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ชุดกรรมการหน้ากากเงินครับนะเนื้อทองทิพย์ชุดกรรมการหน้ากากเงินนะครับนะซึ่งไม่มีในรายการลุ้นเนื้อ นะครับนะ เลขโค้ด run number เหมือนกันหมดนะครับนะเหมือนกันหมดแต่ตอกพิเศษตรงนี้ครับนะครับ ตอกไม่เหมือนเหรียญนี้นะครับ แต่นี้เป็นชุดกรรมการครับนะจะตอกแบบนี้ครับ นะจะตอกตัวกอไก่อยู่ตรงนี้สองด้านนะครับ ตอกตัวกอไก่ เลขโค้ดอะไรอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดนะครับ เป็นหน้ากากเงินนะครับ องค์นี้เป็นทองทิพย์หน้ากากเงินนะ อันนี้ผมดูแล้วนะครับ ขอบเหรียญสีดำ นะครับ จะเป็นเนื้อนวะครับนะ จะเป็นเนื้อนวะ นะโอ้โหเหรียญนี้เนียนมากนะครับ เนียนกริบเลย นะแล้วมาดูเหรียญในรายการลุ้นเนื้อในลังนะครับนะว่าจะมีอะไรบ้าง อันนี้ที่ผมเปิดมาหนึ่งเหรียญนะครับนะผมได้เหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาธงชาติเฉียง และลงยาจีวร นะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างทำขึ้นสวยนะครับการลงยาถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะการลงยาถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับแล้วสุดคุ้มกับผู้ที่ลุ้นนะครับผู้ที่เปิดลุ้นเนื้อเนี่ยนะครับเหรียญรุ่นนี้ลงยาทุกเหรียญนะครับในรายการลุ้นเนี่ยนะในรายการลุ้น1กล่องนะครับลงยาทุกเหรียญแล้วแต่ว่าท่านจะได้เหรียญอะไรนะครับส่วนเนื้อเงินครับนะมีรายการลุ้นให้ลุ้นหน้ากากทองคำแท้ด้วยนะครับนะด้านหลังเหรียญก็เป็นเหมือนกันแบบนี้ นะครับถุงซีลมาดีชัดเจนนะกล่องทำมาโอเคครับนะกล่องมาแบบนี้เลย นะครับกล่องทำมาดีชัดเจนได้มาตรฐานนะครับไม่ได้ทุเรศไม่ได้ขี้เหร่ครับนะกับพระแบบนี้สวยๆแบบนี้แล้วราคาเบาๆนะครับเลือกเก็บเลือกหากันเอานะครับลงยาสวยๆในราคาเบาๆแบบนี้หายากนะครับนะต้องบอกไว้ก่อนเลย นะครับโอเคครับนะสำหรับวันนี้ก็นะครับพอแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะเดี๋ยวรายการ ต่อไปผมจะมารีวิวอะไรนั้นนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับนะ สำหรับ ท่านผู้ชมนะครับนะผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องเล็กๆนะครับนะของอ้วน Family ด้วยนะครับนะจะ พยายามลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับนะช่องผมเป็นช่องสดนะครับไม่สามารถตัดต่อได้นะพี่ผมกำลังศึกษาด้านการตัดต่ออยู่นะครับตอนนี้ยังทำไม่เป็นนะครับก็ ผมจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับนะของหลวงพ่อพัฒน์ที่ผมมีนะครับที่ผมมีอยู่นะครับผมจะลงให้ดูทุกรุ่นนะครับนะจะลงให้ดูทุกรุ่นนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับให้ช่องอ้วน Family ด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ